เรามันแจ้งแล้วมันก็จะเห็นเองรู้เองมันมันต้องปฏิบัติเองมันถึงจะเห็นเองไงถ้ามัวแต่นั่งคิดอยู่มันก็ไม่แจ้งมันก็หลงอยู่ในความคิดหลงอยู่ในการปรุงแต่งต่างๆนี่คือคือเป็นสังขารอยู่ยังยังหลงสังขารอยู่สาธุครับ ถ้าหลงสังขารนี่แล้วเราไปหลงเพราะว่าอะไรถึงหลงล่ะคะเพราะเราไปเชื่อความคิดไงความคิดเรามันมีถูกมีผิดมันมีมันมันมีมันมีสิ่งที่เราไม่ยึดก็มีความคิดเรามันมันมีหลายอย่างอ่ะถ้ามันถ้าเราไม่ไปหลงความคิดนะถ้าเรารู้ทันมันก็ตั้งมั่นมันก็จะอ่าอ่าอยู่ตรงกลางอ่ะเนาะ เราก็รู้ทึ้งสองฝั่งนั่นแหละสิ่งที่เรารู้น่ะก็คือปัญญาสิ่งที่เราเข้าใจแหละคือปัญญาถ้าเราทันความคิดเราก็จะไม่หลงนะอภิมนะสาธุครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณกิติพงศ์หลงกระตื่นเนี่ยนะไม่ได้หลงตลอดเวลาหนกเนะคือหลงบางเวลาใช่ไหม ถูกต้องครับเราต้องเรียนรู้ครับเราเราก็หลงหลงรู้รู้เนี่ยเราถ้าเราไม่เรียนรู้เนี่ยเราก็จะไม่เห็นนะเราก็รู้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละเราก็เอาคาพระพุทธเจ้าสอนมาน้อมศึกษาเรียนรู้ในใจเราค่อยๆเรียนค่อยๆเห็นเราก็ต้องตั้งมั่นอยู่ทุกวันนะเรามันถึงจะต่อเนื่องมันถึงจะเห็นต่อเนื่องครับสาธุ